ครับ ลงมือปรุงเลยครับ อันดับแรกผมก็สิใส่หอมก่อนเด้อครับเด้อ ใส่หอมลงไปครับ โอ้ยหอมหลายขนาดครับมันยังบ่คาวใส่หลายเลยครับพี่น้อง ใส่หอมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ฝนตกแห้งครับพี่น้องนี่ฝนตกแห้งนะครับ มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดแนวกินอีกนะครับเฮ็ดแนวกินแลงอีกนะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ผมสิมา ก้อยกุ้งเต้นครับพี่น้องก้อยกุ้งสดนะครับก้อยกุ้งสด นี่ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับเป็นกุ้งสดนะครับโอเคครับไปเบิ่งวัตถุดิบมื้อนี้มีหยังครับ นี่ครับพี่น้องครับกุ้งสดนะครับล้างมาทำความสะอาดมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ กุ้งฝอยอย่างดีนะครับ ได้มาแต่ตลาดครับมื้อนี้สิก้อยนะครับสิก้อยสู่กินนะครับเด้อก้อยกุ้ง ต้นหอมผักชีนะครับก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับ มีผักเสริมนะครับหรือผักอีโป้เฮานี่แหละครับ นะครับใบสะระแหน่เฮานะครับ ไปเบิ่งเครื่องเทศครับ เครื่องเทศต่อไปก็มีนี่ครับ หอมแดงครับพริกสดครับใบมะกรูดตะไคร้นะครับ โอเคครับต่อไปเบิ่งเครื่องปรุงครับพี่น้องเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาครับน้ำปลา ผงนัวนะครับผงชูรสรสดีนะครับ ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเกลือนะครับแล้วก็พริกผงนะครับ บักนาวครับบักนาวขาดบักนาวบ่ได้นะครับก้อยกุ้งใส่บักนาว ส้มๆนะครับยังบ่คาวนะครับ นี่ครับ ครับผักเคียงมื้อนี้นะครับ ผักเคียงมื้อนี้นะครับมีผักกาดสวนนะครับยอดผักติ้วงามๆแล้วก็ผักกาดขาวครับกาดขาว แซ่บแน่นอนครับพี่น้องต่อไปผมก็สิปรุงครับครับตอนนี้ก็หอมผมก็พร้อมแล้วนะครับหอมพร้อมแล้วนะครับ กุ้งพร้อมนะครับ ลงมือปรุงเลยครับ อันดับแรกผมก็สิใส่หอมก่อนเด้อครับเด้อ ใส่หอมลงไปครับ โอ้ยหอมหลายขนาดครับมันยังบ่คาวใส่หลายลงครับพี่น้อง ใส่หอมครับ น้ำปลาครับพี่น้องน้ำปลาครับ ครับ ต่อไปใส่เกลือครับ ใส่เกลือ โรยเลยครับพี่น้องโรยมือและอีสานอีสานลูกทุ่งลูกทุ่ง ครับใส่เกลือนิดนึง ครับต่อไปใส่พริกผงครับ พริกผง กุ้งเขาหลายครับใส่หลายมันจะบ่ข้าวครับ โอเคครับมันสิเผ็ดโพด อย่าเพิ่งปิดฝากันเลยครับ ข้าวคั่วครับพี่น้อง ข้าวคั่วครับ นี่ครับข้าวคั่วคั่วใหม่ๆครับสดๆเลย หอมนะครับ ต่อไปครับรสดีครับรสดีจักหน่อยครับ โอเคครับ แซ่บแน่นอนครับ นี่ครับผงนัวผงนัว โอเคครับ ต่อไป ก็คือมะนาวขาดไม่ได้เลยนะครับมะนาว เดี๋ยวหั่นก่อน กุ้งนี่ต้อง ขาดมะนาวไม่ได้เลยครับพี่น้องข้าวทันทีครับ มะนาวใส่ครับ นี่เลยนี่เลย นี่ครับพี่น้อง โอเคครับลองคลุกเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะคลุก ไปชิมเบิ้งครับ ถ้ามันจืดก็เติมลงไปครับ ถ้ามันจืดก็จะได้เติมเครื่องปรุงใหม่ โอ้ยหอมจีดังหวนๆพี่น้องเอ้ย ข้าวแรงมื้อนี้คักขนาดก้อยกุ้ง กินดิบก็ได้เด้อครับเด้อกินสุกก็ได้ <laughs> ก้อยกุ้งเต้น ลองชิมมันก่อนเด้อครับเด้อ ชิมกาทับพี่นี่แหละ เข้ากันแล้วไปชิมมันก่อน ปรากฏว่า จางนิดหน่อยครับใส่น้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลาครับนี่แหละครับนี่ถูกต้องเลยครับอย่าเพิ่งให้มันเข้มครับ หมักนาวอีกหน่อยนึง หนึ่งที่หน่วยหนึ่งพอดีเลยหมักนาวนี่ ความเผ็ดพอดีแล้วความเผ็ด แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ครับ ก้อยกุ้งครับ เดี๋ยวสิแบ่งเครื่องหนึ่งไปขั่วมันสุกครับ ทั้งสุกทั้งดิบครับ ใส่ลงไป เอาอีกที่อีกตัวหนึ่งอยู่ครับมาเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ พอดีแล้วครับอันนี้พอดีแล้วโอเคครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งส่วนหนึ่งไปขั่วนะครับ ส่วนหนึ่งก็กินสดเลยครับ ครับผม ครับ ต่อไปผมสิมาซิมเบิ่งนะครับระหว่างสดกับสุกอะไรสีแซ่บกว่ากันครับ นี่ครับสดก่อนเลยครับเด้อ นี่ครับพี่น้องคำใหญ่เลยยอดผักติ้วคือเรา ครับ แซ่บอีกแบบนึงนะครับ มาเบิ่งครับอันนี้ ใส่กับผักกาด แบบซุปครับอันนี้แบบซุป นี่ครับก้อยกุ้งเต้นครับ แซ่บบ่ต่างกันพี่น้อง แซ่บครับ เลยครับ ใช่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ได้ครับเด้อ ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ